ขุดหลุมตอม่อแบบใหม่ <laughs> ขุดน้อยน้อยมันขยายเอง โอ้ คนก็สิย่างบ่ไปล่ะ ขุดหลุมตอม่อแบบ ขุดแบบบ่ต้องขยายเลยมันขยายเองมัน โอ้ย ว่าแม่นสร้างร้าง เล่นขี้ตมเอาปลาซิว งานสร้างเมืองสุรินทร์เด้อ <laughs> เอาไดโว่อยู่บ่ ไดโว่เพิ่นมีเดะ
ดูมันก็สิไหลออก
สูบมันก็สิไหลออกมันก็สิพังลงใหม่
ก็แล้วมันก็คันบ่ดูดดูดแล้วก็เทเลย
พังคือเก่า แบบใหม่ครับ แบบใหม่ โอ้ย หลุมตอม่อ หลุมตอม่อโรงจอดรถ แบบพู้น แต่ว่าดินมันร่วนซุยมาก ขุดแนวใดจั่งสิบ่พัง ดินทรายอย่างดีพู้น ขุดไปนำเข้าแบบไปพร้อมแหล้ว มายืนนี่ก็สิพังบึ้มลงมาอีกเดะนี่ ส้มน้อย ส้มน้อยพาเพลิน
เขาเห็นมันก็อ่อน
เอาจั่งใดล่ะบัดนี้ ฝนก็สิมาอีกแล้ว ฝนดีแรงเมืองอุบลปีนี้ สิเป็นหลุมให้บ่ล่ะ มันสิเป็นหลุม มันสิเป็นหลุมตอม่อหรือมันสิเป็นสร้าง